พวกเราร่วมรู้เรียนมาในแหล่งวิชาพวกเรารักมัน ลำบากยากเข็นไม่หวั่นเราต้องฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายการเรียนการกีฬา จรรยาระเบียบวินัยสถาบันเป็นจุดรวมใจชมพูฟ้าสดใสเป็นเครื่องหมายความดี
โรงเรียนมหรรณพารามตั้งอยู่ที่เลขที่ 68/5 หมู่ 2 ถนนฉิมพลี แขวงฉิมพลี เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ตั้งเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2516 รวมระยะเวลา 42 ปี ใช้อักษรย่อ มน. ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นจริยธรรม คติธรรม อัตตหิ อัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ ผู้เรียนสามัคคี สถานที่เด่น วิสัยทัศน์ โรงเรียนดีของชุมชน สีประจำโรงเรียน ชมพูฟ้า ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกประดู่ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธรูปพปร.สัญลักษณ์ของโรงเรียน เปลวเทียนในใบเสมา หมายถึงแสงแห่งปัญญาในกรอบคุณธรรม พันธกิจหลัก3ประการ 1. บริการชุมชน 2. ส่งเสริมให้รู้รักสามัคคี 3. บริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีคุณภาพ
พวกเรา
ฝ่ายบริหาร คณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ ร่วมมือกันบริหารจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมที่หลากหลายทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และประสบการณ์ตรงที่มีคุณภาพและสนุกสนาน
ความภูมิใจ มหานภารามคงไว้ศักดิ์ศรี
มหานภารามมีน้ำใจไมตรีรักษามัคคีไม่มีเสื่อมคลาย
เทิดทูนคุณอาจารย์เคารพบูชา
ชาติศาสน์กษัตริย์ตาอยู่เหนือสิ่งใด
พึ่งตัวของเราให้องอาจไว้ระบือรือไกลมหานภาราม
โรงเรียนมหรรณพารามในวันนี้นับว่าเป็นโรงเรียนที่บริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้รู้รักสามัคคี และพร้อมบริการชุมชน เป็นโรงเรียนที่ได้รับมาตรฐาน เป็นโรงเรียนดีของชุมชน เป็นสถานศึกษาพอเพียง ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2557
มหานภารามมีน้ำใจไมตรีรักษามัคคี
ตลอดระยะเวลา 42 ปี มหรรณพารามได้สร้างลูกมหันหลายพันชีวิต ให้ประสบความสำเร็จทั้งด้านการศึกษาและอาชีพ ทั้งชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข เป็นคนดีมีคุณภาพของสังคม เป็นกำลังสำคัญช่วยประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้อย่างไม่หยุดยั้ง และนี่เป็นสิ่งที่เราชาวมหรรณพาราม ทำได้ ทำดี และจะทำต่อไป ด้วยความภาคภูมิใจ
การเรียนการกีฬา จรรยาระเบียบวินัย สถาบันเป็นจุดรวมใจชมภูฟ้าสดใสเป็นเครื่องหมายความดี
มหานภารามคือความ
ในอดีตมหันเคยงามเด่นเช่นไร
มหานภารามมีน้ำใจไมตรีรักษามัคคีไม่
จักยิ่งใหญ่เกริกไกรไม่หยุดยั้ง
ชาติศาสน์กษัตริย์ตาอยู่เหนือ
ศิษย์ดี ครูดี ชุมชนดี รวมพลัง ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้งดงาม
พวกเราร่วมรู้เรียนมาในแหล่งวิชา